สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ วันนี้อยู่กับช่องพังนุ่มนิ่มนะคะ แม่แม่จ๋าวันนี้พามาดูน้องนุ่มนิ่มอาบน้ำนะคะ ก่อนออกออนทัวร์นะคะ ก็ต้องทำความสะอาดร่างกายนะคะ โดยการให้ดื่มน้ำนะคะ แล้วก็อาบน้ำนะคะ เพื่อที่จะไปเดินเลาะตามหมู่บ้านนะคะ ดูนุ่มนิ่มของเราอารมณ์ดีมากเลยนะคะ ยืนวีหูไปมานะคะ หางของน้องนุ่มนิ่มก็โบกสะบัดไปมานะคะ วันนี้มาคู่กันกับคุณยายบุญมีนะคะสองเชือกด้วยกันนะคะ มาทัวร์ด้วยกันนะคะ หาเพื่อนให้นุ่มนิ่มนะคะแม่ๆช่วงฤดูฝนนะคะ เราจะออกออนทัวร์ไม่นานนะคะ อย่างมากก็แค่หนึ่งเดือนนะคะ บางทีก็ยี่สิบกว่าวันนะคะ หันหน้ามาแล้วนะคะ กินหญ้าไปด้วยนะคะ ก่อนหมุนก็ตักน้ำให้อาบนะคะ วันนี้สระใหญ่ท้ายหมู่บ้านนะคะอาบน้ำให้เย็นชุ่มฉ่ำก่อนนะคะ จึงจะไปออกออนทัวร์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะแม่แม่สิบโมงแล้วก็พักแล้วนะคะ เพราะว่าในหมู่บ้านนะคะ คนก็เงียบนะคะ แดดก็ร้อนนะคะ ขายาวนะคะ สาวสวยนุ่มนิ่มนะคะ น่ารักนิสัยดีเหมือนเดิมนะคะ เป็นช้างที่เชื่องนะคะ เข้าได้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือว่าเป็นเพื่อนช้างด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ รถสีเขียวนะคะ ของคุณยายบุญมีนะคะ มาจอดรอแล้วนะคะ ทีมงานของเราตอนนี้นะคะ มีทั้งหมดเก้าคนนะคะแม่ๆทีมงานของน้องนุ่มนิ่มนะคะ มาห้าคนนะคะ ทีมงานของคุณยายบุญมีนะคะ มาสี่คนนะคะ รวมกันเป็นเก้าชีวิตนะคะ อ้าวทำอะไรคะนุ่มนิ่มโอ้ยนะคะ ไม่อายกล้องเลยนะคะ ทำธุระส่วนตัวนะคะแม่ๆ
เอ้ยบาทเดียวนะบาทเดียว
นู่นคุณยายบุญมีมาแล้วนะคะ อาบน้ำเหมือนกันนะคะแล้วก็ไปทัวร์นะคะ ด้วยกันนะคะแต่เราจะเดินคนละซอยนะคะคุณแม่ เดินไปคนละคุ้มนะคะ นี่นะคะคุณยายบุญมีนะคะ <laughs> ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะเตรียมตัวขึ้นรถนะคะ ออกเดินทางนะคะ คนละหุ่นเลยนะคะนุ่มนิ่มกับคุณยายนะคะ คุณยายของเราค่อนข้างจะตัวเตี้ยนะคะแต่นุ่มนิ่มของเรานะคะทรงสีดอเลยนะคะนุ่มนิ่มนะคะ จะไปขึ้นรถแล้วนะคะ ไปด้านนู้นนะคะเดี๋ยวไปดูน้องนุ่มนิ่มขึ้นรถนะคะแม่แม่จ๋ายังไม่เคยลงให้ดูเลยนะคะวิธีการขึ้นรถของเขาทำยังไงนะคะ ขึ้นแบบช้าๆนะคะระมัดระวังนะคะน้องนุ่มนิ่ม นี่นะคะ ขึ้นรถแล้ว
มาอยู่นะ
กำลังเดินขึ้นรถนะคะ มีโต๊ะให้เหยียบนะคะมี โต๊ะเป็นเหล็กนะคะให้เหยียบนะคะเพื่อจะรองรับน้ำหนักของช้างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนคุณยายบุญมีก็อาบน้ำอยู่นะคะแม่ๆยังไม่เสร็จนะคะ อาบน้ำขัดตัวนะคะเสริมสวยก่อนออกทัวร์นะคะ รถของคุณยายบุญมีก็อยู่ด้านหน้านะคะ น้องสองคน
มันดีได้มันแตก
บัวคำกับพังนุ่มนิ่ม พังนุ่มนิ่มกับบัวคำ บัวคำกับพัง
นี่นะคะคุณยายนะคะคุณยายบุญมีนะคะยืนอาบน้ำอย่างสบายใจนะคะ
บัวคำ
อาบน้ำสระใหญ่นะคะนี่นะคะ
หนูจิตใจดังควบควบเลย
สระท้ายหมู่บ้านนะคะ
เดี๋ยวนะ
นี่นะคะมาดูคุณยายอาบน้ำใกล้ๆเลยนะคะ คุณยายบุญมีนะคะทำรถใหม่นะคะสีสันสดใสนะคะสีเขียวเหนียวซับนะคะขวัญใจธกสนะคะรถของขวัญนาฏนะคะ
ไปสระบุรีต้องพูดภาษา ตัดเอง เอาตัดตาใช่ไหม
ครับ
เอาตัดตา
อันนี้ว่าจะนาย
คนละหุ่นคนละไซส์นะคะ คุณยายจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ นุ่มนิ่มของเราเป็นไซส์ เอส นะคะ สาวตัวเล็กนะคะ สูงยาวนะคะ นุ่มนิ่มนะคะ
ถือแล้วฉันจะเอาไปกัน ฉันหน่อยก็ถือมาถือกระเป๋าไปกับคนนี้
เอากระจกส่องหน้าเมียมาติดไว้แทนก่อน
รถของน้องนุ่มนิ่ม
เอาเร็ว
รถของนุ่มนิ่มขัดข้องนิดหน่อยนะคะ กระจกหลุดนะคะแม่แม่
หมุนมา หมุนมาพี่
นี่นะคะ
หมุนมา
ควานจ่อยกำลังซ่อมแซมอยู่นะคะ
หมุนมา
ยืมมาเรียกกันเลยหรอกอันนึง
เอานิ่ง
อยู่ติดภูเขาเลยนะคะ วันนี้ ชาวบ้านก็เข้าป่าหมดนะคะ ไปทัวร์ตามหมู่บ้านนี้
นะลงน้ำเนาะ
ไม่ค่อยมีคนนะคะแม่แม่เพราะว่า
แปลงกับพ่อว่าได้ของน้ำวัดเทีย
คนในหมู่บ้านนะคะไปหาหน่อไม้นะคะ
เอาตัวนี้แปลงตัวนี้เปลี่ยนของน้ำวัดกัน
โอ้โหไอ้
ปล่อยไปก่อน
ค่อยได้บาปครึ่งนึง
ครับครึ่งนึง
แต่ว่าแม่กี่กลับก็จะเตีย
เป็นมาพี่
มาขึ้นรถค่ะคุณ
มา
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ
ยาย
เพื่อน
ขี้เกียจ
โอ้ไม่ใช่งานฉันจะไม่หักกัน
คุณยายยืน
มา
แล้ว
มองนะคะ
มา
รถของนุ่มนิ่มเป็นอะไรนะคะ คุณยายมอง
ครับ
ขึ้นรถเลยจ้า จะได้ไปออกทัวร์ต่อนะคะ
แบบไป แบบไป
ค่อนข้างจะเงียบนะ แต่ละหมู่บ้านไม่ค่อยมีคนนะคะแม่แม่หาคะแนนยากค่ะ ช่วงนี้เนาะ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะ คนก็ไม่ค่อยจะมีคะแนนเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องประหยัดเนาะ นะคะขึ้นรถแล้วนะคะ อย่างไวนะคะ คุณยายบุญมีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพังนุ่มนิ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ